แล้ววันนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนค่ะไปทำความรู้จักกับ Toyota Altis นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะ Toyota Altis เนี่ยเขามีประวัติมายาวนานมากนะคะ ต้องบอกว่าเกดเนี่ยถึงต้องขั้นยกมือไหว้เลยนะ เพราะว่าเขาเกิดก่อนด้วย เขามีกำเนิดหรือว่าเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี 1966 เลยค่ะ และมีการนะคะพัฒนามาถึง 12 รุ่น 12 เจนด้วยกัน โดยรุ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของเจนที่ 11 ค่ะ กับ Toyota New Altis 1.6G Minor Change รถปี 2018 ค่ะ ราคาป้ายแดง 869,000 บาทค่ะ รถสวยค่ะสภาพเกรด A นะคะ เป็นรุ่น Minor Change มีการปรับโฉมให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านหน้าสีดำ นอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกว่า Minor Change ทันสมัยสังเกตจากไฟหน้า โอ้โห ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้าจะเป็นตัวฮาโลเจนนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ และอย่างที่บอกว่าเป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ดังนั้นเกดจะพาทุกคนไปดูกับหัวใจหลักนั่นก็คือเครื่องยนต์มาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องยนต์นะคะ เครื่อง 1.6 เป็นเครื่องเบนซิน 1,600 ซีซีค่ะคุณขา 125 แรงม้า 8 Dual VVTi โอ้โห จะบอกว่าสภาพเครื่องยนต์คือกริบกริบมากดูใหม่มากค่ะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆค่ะ ทุกอย่างสภาพเดิมๆหมด จุด mark จากโรงงานน็อตแต่ละจุดนะคะ หรือว่าจะเป็นกับฝากระโปรงแผ่นซับความร้อน เม็ดอาร์คแต่ละจุดนะคะ หรือว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงค่ะ ก็สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ รถสวยค่ะสภาพเกรด A ค่ะมอกทุกอย่างสภาพเดิมๆแบบนี้เลย ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ ขยับมาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะล้อแม็กนะคะ รู้สึกว่าเป็นสี two-tone นะ เป็นสี two-tone นี่สีเงินแล้วก็สีเทานะคะ แบบนี้สวยมากขนาด 16 นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตัวที่จับประตูเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยเขาจะเป็นตัว keyless คือถ้าคุณทัชแบบนี้ก็คือจะล็อกแล้วก็สามารถปลดล็อกด้วยการสอดมือเข้าไปค่ะ หรือคุณจะสั่งงานผ่านตัวกุญแจก็ได้เช่นเดียวกัน แบบนี้สะดวกสบาย มาดูกับนะคะอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เราอยากให้คุณได้พิสูจน์ถึงความใหม่และรถคัดสภาพเกรด A นั่นก็คือซับในของประตูนะคะ ให้ดูน็อตเลยว่า แม้แต่น็อตที่อยู่ในซอกหลืบเนี่ยก็สภาพสวยไม่แพ้กันค่ะ วิแอบว้าวกับด้านในรถสวยอะสี two-tone ด้วยนะคะ แต่เราจะยังไม่ให้คุณดูแน่นอน เรามาดูด้านหลังก่อนนะคะสำหรับด้านท้ายรถ ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นระบบไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ใส ทะลุไปถึงข้างหน้าเลยนะคะ นี่แล้วไฟท้ายก็ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ อย่างที่บอกว่าดูมีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูด้านท้ายรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับด้านท้ายรถค่ะ พื้นที่กว้างนะลึกมากนะคะ สามารถที่จะแบบว่าวางของอะไรต่างๆ ได้เยอะเลยค่ะ และสภาพคือดูใหม่จริงๆนะคะรถสวยค่ะสภาพเกรด A และนี่คือรอบๆตัวรถเดี๋ยวเราจะพาคุณไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ ด้านในจะเป็นสี two-tone ค่ะ จะเป็นสีดำนะตัดกับโทนสีเบจแบบนี้สวยมากคุณคะ นะคะสภาพคือสวยกริบกริบเลย เบาะที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพเบาะคือดูใหม่ไม่มีรอยแตกรอยขาดใด ๆ ทั้งสิ้น มาดูกับพวงมาลัยกันต่อเลย พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ สามารถปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่น media ค่ะ รองรับแผ่น CD แผ่นดิส MP3 นะคะ ตั้งค่ารายการโปรดได้วิทยุ FM AM Audio ต่างๆนะคะ นี่แล้วสามารถเมมช่องรายการโปรดตรงนี้ได้หรือคุณจะเชื่อมต่อกับ AUX USB ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวแอร์จะเป็นแบบ manual ค่ะ ปรับระดับทิศทาง ระดับความแรงลม หรือว่าความเย็นต่างๆ ได้ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีกับตัวช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ แบบนี้เลย ปึ๊บแบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบาย มีที่วางแก้วที่วางของ แล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ได้ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ สภาพคือสวยมากนะคะ อันนี้คือโซนด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูและสัมผัสกับความใหม่ด้านหลังนะคะของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างนะเอาจริงๆ คือแบบว่านั่งได้สบายๆค่ะ ไม่อึดอัดไม่คับแคบใด ๆ เลย และให้ดูตัวเบาะเฮ้ยเบาะนี้คือแบบสมบูรณ์มากสภาพสวยมากค่ะคุณขาเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ ดูแลรักษารถดีคันนี้นะคะ สภาพคือเอาง่ายๆ ด้วยความที่ว่าเบาะมันเป็นโทนสีอ่อน เวลาที่แบบผ่านการใช้งานหนัก คือคุณจะเห็นร่องรอยได้ชัดแต่นี้คือสภาพดีจริงค่ะ เป็นรถปี 2018 นะคะ นอกจากนี้ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นนี่ ช่องเสียบ USB เอาไว้ชาร์จแบตได้นะคะ ด้านหลังเวลาแบบเดินทางไปไหนไกลๆแบตหมดก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยค่ะ ก็ถือได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้ใครสนใจอย่างที่บอกว่าเป็นรถคัสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้และยังโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง ถ้าตรวจเจอเนี่ยเรายินดีซื้อคืน 100% แล้วบอกเลยว่าเราเนี่ยได้มีการแบบ ลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เดียวเลยนะคะ ดังนั้นคุณสามารถมั่นใจรถทุกคันจากทางศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเราได้เลยค่ะ คันนี้เป็นรถ M2M M2M คืออะไรราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะ ซื้อขายกันตามสภาพรถซื้อด้วยเงินสด ซื้อเสร็จแล้วแยกย้ายนะคะแต่ M2M ของทางโตออโต้คาร์ของเราเนี่ยนะคะคุณจะได้รถสวยแบบนี้คัดสภาพเกรด A แบบนี้มีการรับประกันให้แบบนี้นะคะคุณสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยได้ราคาถูกด้วยคันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทค่ะนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีบริการหลังการขาย มีการรับประกันหัวใจหลักเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วยนะคะ ยังไม่หมด ใครที่บอกว่า ตอนนี้นะคะสถานการณ์อาจจะดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังกังวลในเรื่องของการผ่อนต่างๆ เรามีโปรช่วยผ่อนนานถึง 10 เดือนค่ะขับฟรีอีกด้วย 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ 0%เท่านั้นค่ะ สามารถเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนเลยนะคะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเราค่ะ และต้องบอกว่ารถ M2M ของเรายังมีรุ่นอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูรีวิวเพิ่มเติม ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเกดและทีมงานด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันได้เลยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ TikTok ของเราโตออโต้คาร์ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตฝากกับรถ M2M รถสวยราคาถูกคันนี้ไว้ด้วย Toyota New Altis 1.6G Minor Change รถปี 2018 เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ยังมีรถสวยๆเยอะรอคุณอยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย